สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ มาพร้อมกับการรายงานข่าวใหม่ สดตรง ฉับไวทุกวันนะครับ รู้แล้วทำไมว่า FC หลายท่านถึงหลงรักหนุ่มคนนี้นะครับ จะเป็นภาพจากงานล่าสุดที่ FC แฟนคลับของหนุ่มไรอัลได้เก็บภาพแห่งความประทับใจนี้ไว้ และงานนี้นะครับ ที่วัดเชิงเลน จังหวัดนครปฐมในวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมา ได้เห็นภาพความน่ารักหลายคนต่างชื่นชมและชื่นชอบในความน่ารักของหนุ่มไรอัล จากภาพนะครับจะเป็นภาพคุณยายท่านหนึ่งนะครับ นั่งวีลแชร์มานั่งรอ ลูกชายไรอัลก่อนขึ้นทำการแสดงนะครับ และสีหน้าของคุณยายดีใจแบบสุดๆ ที่ได้พบกับลูกชายไรอัลแทบน้ำตาไหลเลยทีเดียวนะครับ และลูกชายไรอัลได้ไปโอบกอดคุณยาย คุณยายดีใจแทบร้องไห้ เพราะดีใจมากที่ได้พบกับลูกชายสักที และภาพแห่งความสุขแบบนี้ ที่คุณผู้ชมได้เห็นแล้ว ต่างชื่นชมในความน่ารักและดีใจไปกับคุณยาย ที่ได้ใกล้ชิดกับลูกชาย แบบนี้นะครับ เป็นภาพที่เห็นแล้วประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ขนาดแอดเองเห็นแล้วยังอดยิ้มตามไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือภาพแห่งความประทับใจ ภาพความน่ารักของลูกชายไรอัลในงานล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ ฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP 198 สวัสดีครับ